อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะเราก็อยู่ใน Pet Simulator 99 กันเหมือนเดิมเลยนะครับคือเมื่อคืนนะผมได้ไปทำการเข้า Trading Plaza มานะแล้วก็ได้ไปทำการเหมาเขาเรียกว่า Lucky Box นะฮะหรือว่าบล็อกโชคดีจากร้านร้านนึงมานะซึ่งผมได้มาประมาณ 30 กล่องนะที่จริงผมอยากจะซื้อสัก 50 นะทุกคนเพราะว่าเปิดที 50 ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ perfect มากแต่ด้วยความที่แบบผมได้มาแค่เนี้ยแล้วผมจะหาซื้อต่อเว้ยแล้วแบบบางคนก็ขายแบบเกินราคาแบบตลาดไปเยอะมากเหมือนกล่องละ 20,000ใช่ปะแม่งขายกล่องละแสนมึงบ้าเปล่าไอ้ชายนะผมก็เลยแบบได้มาแค่นี้นะผมไปหลายร้านมากเลยทุกคนนะหาจนแบบผมท้อเลยนะก็เอาเป็นว่าเปิดแค่ 30 กล่องแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่า 30 กล่องนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนการที่เราจะเปิด Lucky Box เนี่ยถ้าให้ดีนะเปิดได้ของดีเลยเนี่ยทุกคนต้องซื้อ game pass นี้มาด้วยนะชื่อว่า Super Drop นะฮะเมื่อเราแบบทำการตีกล่องสุ่มกล่องสมบัติหรือว่ากล่อง Lucky Box อะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้แบบเราได้ของดีขึ้นครับทุกคนใช่อ่ะก่อนที่เราจะเปิด Lucky Box นะครับเดี๋ยวเราไปตีกล่องในประตู Lucky Box กันก่อนดีกว่านะเพื่อแบบเสริมดวงอะไรอย่างงี้ นี่ฮะโอเคไป แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มตีนะครับเดี๋ยวผมขอใช้น้ำยา boost ก่อนเพิ่ม damage นะ1ขวดแล้วก็เดี๋ยวผลไม้นี่กินได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้Lucky Box กี่กล่องนะฮะผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะได้กี่กล่องนะแต่ว่าตีกลมๆน่าจะได้สักประมาณ3กล่องเลยผมว่านะแต่ว่าไม่รู้ว่า3กล่องที่ผมจะได้มาผมจะได้ของอะไรบ้างนะทุกคนเอ้ยมันจะได้ถึง3กล่องหรือเปล่าเนี่ยผ่านไป2นาทีแล้วรู้ว่าได้วะน่าจะได้แหละ3กล่องนะพยายามจะเอา3กล่องให้ได้ทุกคนนะอยากให้มีแบบ rainbow กล่องโผล่มาบ้างว่ะถ้าเราได้ rainbow กล่องนะทุกคนไอ rainbow แบบเนี้ยมันจะได้แต้มอยู่ที่5,000เลยนะซึ่งได้เยอะมากมันจะทำให้เราแบบได้ lucky box ได้ไวขึ้นโอ้มาแล้วมาแล้วกล่อง lucky box มาแล้ว โอ้มาแล้วนะครับทุกคนกล่องแรก นับใช้เวลาไป3นาทีนะ มาได้ของดีหรือเปล่า กล่องแรกเหรอ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับถือว่าเกลือแต่ก็ไม่ได้เกลือมากนะ นี่ถ้าเราแบบไม่มี super drop นี่อาจจะได้ของเกลือก่อนนี่เอาจริง นี่เรามี super drop ไง มาแล้วกล่องที่2 let's go รอบนี้ต้องของเดียวแหละแบบ สมุดอะไรก็ได้ที่เป็นแบบ VII อะไรเงี้ยถ้ามันมาจะดีใจมากๆอุ้ยมีสีแดงมาฮูโอ้ตัว วู้ได้วีคอยอุ้ยได้รอบนี้ดีโอเคเลยมันเป็นตัวอะไรวะทุกคนมาได้ตัวลุงมาวะ มันเป็นตัวลุงว่ะทุกคนทำอะไรได้เอ่ยไม่กอดอยู่ๆได้ของดีเฉยเลยรอบนี้ดี มาแล้วทุกคนกล่องที่3ป่ะ เวลาเลย6นาทีเราจะได้อีกสักกล่องไหมวะเนี่ย สาธุขอย lucky ไม่ใช่ดิไอ rainbow อะ rainbow โผล่มาหน่อยรอบสุดท้ายอะ อุ้ยสีแดงมาแล้ววู้ โอ้โหของดี เมื่อกี้ทุกคนเห็นมองทันปะไม่มองไม่ทันจริงๆว่ามันขึ้นรัวๆแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่า เหมือนจะเห็นเป็นน้ำยาขวดสีแดงนะขวดหนึ่ง ตุงติงมาหรือเปล่าวู้ วู้ได้อยู่โอเคโอเค เฮ้ยเปิดทุกกล่องก็ได้สีแดงทุกกล่องเอาดีๆบอกได้เลยว่า super drop ทุกคนควรมีนะจริงนะแต่ถ้าไม่ติดว่ามันราคาแพงไปนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันเป็นปกติของ Pet Simulator อยู่แล้วทุกคน game pass แม่งชอบขายแพงอ่ะโอเคมาทุกคนถึงช่วงเวลาที่รอคอยฮะเรามาดูกันว่า Lucky Box บวก Super Drop มันจะได้ของดีหรือเปล่านะครับใน30กล่องไปเลยเปิดเลยกล่องแรกมากล่องแรกดีปะ โอเคได้น้ำยามา ยังไม่ดีมากยังไม่ดีมากโอ้ของรัวๆนะฮะกล่องแรกผ่านไปก็ถือว่า ของที่ได้ก็ยังไม่ดีมากนะดีสุดก็น่าจะเป็นแท็บ Power IV นับแค่นั้นเองผ่านมาแล้วกล่องแรกกล่องที่2โอ้รอบนี้ดีฮะโอ้ได้ดีได้ดีอยู่ได้เยอะมาก รู้สึกว่าตาดีได้ของดีค่อนข้างเยอะมากโอ้ได้วีไข่โชคดี 50,000 my god กูบอกเลยแค่นั้น นี่แค่กล่อง2นะครับเนี่ยไอ้น้องกล่องที่3ฮะโอ้โหรัวๆรัวๆรัวๆโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอเครอบนี้ดูคร่าวๆเหมือนจะไม่ค่อยมีของดีนะทุกคนอุ้ยได้อะไรเนี่ย Koi Potion V ฮะขวดละ 4,200 ต่อไปครับกล่องที่4โอ้ได้ Critical VI กล่องละสามไอ้ใช่อันราคา 3,000 ได้ระเบิดด้วย TNT อันหนึ่งราคา 5,000 เพชร โอเคถือว่ากล่องที่4ก็เหลืออันหนึ่ง อู้เอาอีกแล้วทุกคนโอ้โห สุดยอดไปรัวๆกล่องที่5โอ้ได้ของดีมากทุกคนดีไม่ดีก็ดูเอาละกันนะทุกคนแค่นั้นแหละไม่อยากพูดเยอะครับเจ็บคอ โว้ได้ยาวใหญ่ทำไมหมื่นกว่าละ12,000ไม่ก็บอกเลย โอ้ได้ VI แล้วเท่าไหร่โอ้170,000ว้าวได้ของดีมากได้ของดีบอกเลยทุกคน มาแล้วครับขวดแรกโอ้โหไม่กอดโอ้โหอะไรวะเนี่ยแม่ง นี่คือแบบเปิดทุกกล่องคือกูอึ้งทุกกล่องเอาจริงๆทุกคนแม่งอึ้งทุกกล่องจริงๆน่ามันคุ้มค่ามาก โอ้โหไข่โชคดีเล่มละ50,000กูรวยแล้วบอกเลยรวยกับ lucky box ได้ไข่โชคดีอีกแล้ว lucky box ผมซื้อมากล่องละ20,000นะแต่กูเปิดได้50,000อ่ะ เปิดได้ของเกิน50,000อ่ะ อุ้ยมีกุญแจม่วง60,000ตายแล้วกูแล้วกุญแจม่วงด้วย อุ้ย VI 300,000อ๋อ ได้ใครโชคดีเอามาแล้ววะ VII ของทุกคนเล่มละ300,000กว่าไม่กอด อุ้ยได้ VI อุ้ยกุญแจม่วงไม่กอดโอ้โหอะไรวะน่ะ อ่ะตอนนี้เราก็เปิดไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับ30 กล่องฮะตัวเลขเนี่ยมันเขียนว่า466ที่จริงมันเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าผมต้องเปิดหน้านี้มาแบบคอยเปิดกล่องอยู่ตลอดเวลาไงอันเนี้ย นะแต่ว่าดูรวมๆตรงนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างได้ของดีนะได้กุญแจอันเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าผมมีกี่ดอกแต่จำได้ว่า1ดอกหรือว่าไม่ก็ไม่มีผมจำไม่ได้ละนะประมาณนี้เลยทุกคนโอเคมากแต่ว่าของส่วนใหญ่ที่ผมได้มาของที่เป็นไอเทมที่แบบกดใช้งานนะไม่ค่อยได้ฮะมันจะไปในพวกน้ำยาเนี่ยน้ำยาผมได้ VII มาด้วยขวดละ 20,000 ฮะแล้วก็ได้น้ำยาโอ้เยอะเลยอะนะครับถ้าใครที่แบบได้ดูมาตอนแรกเนี่ยมันก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ enchant ครับนี่เป็นไงล่ะผมได้เป็นไข่โชคดีด้วยนะครับเล่มละ 380,000นะครับตีกลมเล่มละ 400,000นะได้มาเล่มหนึ่งแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับทุกคนถือว่าเราลงทุนซื้อ lucky block ไปรู้สึกว่าไม่ถึงล้านนะไม่ถึงล้านแต่ว่าของที่เราได้มาเนี่ยน่าจะถึงล้านแล้วน่าจะเกินล้านไปแล้วด้วยนะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะฮะรอบนี้ถือว่ากำไรประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะยาวแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้พี่ไอรอนด้วยนะครับใครว่าของคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องด้านล่างนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บมั้ว